กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Twitter Television Facebook Instagram เพจและโซเชียลทั้งหลายที่เกี่ยวข้อง ต้องขอบคุณ Facebook นะครับ จับผม แช่บ่อน้ำ32 วัน ก็ได้เปิดอีกแล้ว ไม่รู้สักกี่วันจะปิดอีก ก็ปิดไปเลยผมไม่ได้ว่าแล้วครับท่านที่เคารพในการบริหารของ Facebook Thailand มันจะปิดทำไม ผมอยากรู้เหมือนกันว่าข้อหาที่ผมผิดนะผิดอะไร มันขัดรัฐธรรมนูญ มาตราใด อันนี้ต้องเข้าใจตรงกันที่ก่อนนะ เพราะว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดเป็นพระบรมราชโองการ ในพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ ถ้าหากว่าไม่ได้มาเคารพ รัฐธรรมนูญทุกอย่างก็เละเทะหมดแหละ เพราะฉะนั้นเมื่อจะลงโทษคนผิด จะเอาผมไปประหารนี่ต้องบอกให้ทราบว่าผมผิดอะไร ไม่ใช่บอกว่ามันไส้แกก็เลยประหารอย่างนั้นก็ได้ไม่มีปัญหา ผมจะได้หารือวิญญาณของจ่าสิบเอกจักรพันธ์ถมมา ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพครับ การเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นพ่อตา หรือว่าเป็นอะไรต่ออะไรในครอบครัวนี่นะครับ เขาเรียกว่า นายกรัฐมนตรีของบ้าน เพราะฉะนั้นคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ย่อมจะมีลูกสาวลูกชาย ในอดีตสังคมไทยนั้นจะมีเรื่องสำคัญคือลูกสาวท้องไม่มีพ่อ คนเป็นนายกรัฐมนตรีของรัฐที่เล็กที่สุดหรือพ่อที่ดีเนี่ย จะต้องเข้าใจ ว่าสมัยตัวเองเป็นหนุ่มเป็นสาวนั้นเคยจีบลูกสาวชาวบ้านเขาหรือเปล่า แต่ว่าพ่อของสังคมไทยส่วนใหญ่พอเห็นลูกสาวท้องไม่มีพ่อก็จับขังห้องแล้ว เอาโซ่ใส่ แบบ สาวเครือฟ้าอาญารักษ์ แล้วก็กระทืบลูกสาวตัวเองจนแท้งก็มี หรือไม่ก็ทุบจนตายก็มี หาว่าดอกทอง ไปเที่ยวจนกระทั่งท้องป่องเป็นส้วมหน้าบ้านทำให้เสียชื่อวงตระกูลที่ยิ่งใหญ่ของเจ้าพระยา นี่เป็นเรื่องจริงนะครับในสังคมไทยมันเป็นอย่างนั้น ทีนี้คนที่เขา มีธรรมาภิบาลหรือธรรมราชา ถ้าลูกสาวท้องมานี่ก็ต้องให้แม่เขาปลอบอกปลอบใจทำความเข้าใจกันพ่อก็อาจจะทำเฉยๆเสียบ้าง แล้วก็ไปคิดการเพื่อที่จะหาทางแก้ไขกันต่อไปว่า จะผูกข้อไม้ข้อมือกันได้ไหมหรือว่าจะ ไปทำแท้งกับหมอบ้านหรือว่าจะหาทางออกกันยังไงก็คิดกันอันนี้ก็เรียกว่าปลอบประโลมวิธีการ ทีนี้การที่มีคนบางคนไปยุยงให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งเป็นทหารที่อยู่กับไอ้เนนมาตลอดใช้พระราชบัญญัติฉุกเฉินในภาวะที่ผู้คนถูกปิดกิจการห้างร้าน อดอยากกันทั่วราชอาณาจักร ว่ามีโรคระบาดร้ายแรง อันนั้นก็เหมือนกันแหละครับกับพ่อที่เห็นลูกสาวท้องมาแล้วก็กระทืบจนตายหรือเอาโซ่ผูกไม่ให้กินข้าวกินน้ำ ถือว่าเป็นพ่อใจร้าย วันนี้พระราชบัญญัติฉุกเฉินผมเองก็ไม่ได้ตกอกตกใจอะไรเพราะว่ามันอยู่ที่การบังคับใช้ ประเทศไทยเรานี้นะครับพอ AR ก็พูดกันเรื่องต้องทำตามกฎหมายต้องทำตามพระราชกำหนดต้องทำตามพระราชกฤษฎีกาต้องทำตามรัฐธรรมนูญ แต่แล้ว คลิปวิดีโอของเรานี่ก็ พูดมาเยอะมาก นี่ท่านอ่านชัดๆที่คนที่ไม่ทำตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์การบริหาร กิจการบ้านเมืองที่ดีพุทธศักราช 2546 คือใครนี่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะคสช.ไม่เคยตอบมาเลยนี่เยอะแยะเลยนะครับ ทุกกระทรวงเลยเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยนี่ผมพูดแล้วผมมีหลักฐาน ทีนี้ใครจะเอาผิดพ่อที่เตะลูกตาย ใครจะเอาผิดพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ไม่เคารพพระบรมราชโองการในพระปรมาภิไธยของพระมหากษัตริย์ ตรงนี้ผมก็น้อยใจว่านักการเมืองไทยนี่ไม่ยอมพูดเสริมเลย หลายๆคนที่มีชื่อเสียงก็ปอดแหกเมื่อวานนี้ผมอ่านในโลกโซเชียลหลายคนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพอเห็นมาตรา 9 ก็ตกอกตกใจแล้ว กลัวว่ารัฐบาลจะมาอุ้มคนที่มีความเห็นตรงกันข้ามกับวิธีการของรัฐบาล อันนี้ก็ถือว่าใช้ไม่ได้คุณเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยถ้าไม่มีความผิดยืนยันตามกฎบัตรกฎหมายแห่งรัฐธรรมนูญ ขึ้นศาลไหนก็สมมุติว่าศาลยังสั่งประหารชีวิตอีกก็ไม่ต้องไป ที่เขายิงเป้าหรอกเอายาพิษกรอกตายแบบนายพลจะอะไรล่ะปรางจัก ของโครเอตหรือโครเอเชียอันนี้เลยเขาเรียกว่ายอดคน ทีนี้บ้านเราเนี่ยมันปอดแหกกันเสียหมด เพราะฉะนั้นการที่ ฝ่ายที่อ้างว่าประชาธิปไตยปอดแหกมากเกินไปทำให้กระบวนการพัฒนาการของระบบราชการทหารธิปไตยที่ได้อำนาจมาด้วยจาก การปล้นหรือการรัฐประหารที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเหมือนกันคือกฎหมายอาญามาตรา 113 โทษประหารชีวิตเขาพัฒนาไปไกลแล้วก็มีเงินมีทองมากมายเพราะอยู่เกิน 5 ปีแล้ว ไอ้พวกคอมมิวนิสต์เก่าไอ้คอมแกลบในป่าพวกนักศึกษารุ่น 14 ตุลา ก็ฉวยโอกาสไปทำมาหาได้ในกลุ่มของระบบราชการทหารธิปไตยผสมโรงกับมหาไทยพวกผมซึ่งมีความชำนาญการในด้านการเมืองการปกครองก็ไปยุยงประคองอำนาจ เขาพัฒนาไปไกลได้นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นสรุปความง่ายๆก็คือว่าเมื่อ มีกฎบัตรกฎหมาย มันมีทางเลือก เราก็ต้องเลือกใช้ให้มันถูกต้อง นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านเป็นทหารท่านก็รำคาญว่าตัวเองไม่มีอำนาจซึ่งจริงๆมันก็มีอำนาจเยอะแยะพระราชบัญญัติป้องกันภัยพลเรือนพระราชบัญญัติป้องกันบรรเทาสาธารณภัยพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินก็มีอำนาจกันทั้งนั้นแหละครับเนี่ย นายกรัฐมนตรีนี่มันยิ่งใหญ่เกินไปยิ่งใหญ่มหาศาล ถ้าคุณมีธรรมาภิบาลหรือธรรมราชาจะทำอะไรก็ได้ แต่ว่าที่บ่นว่าไม่มีอำนาจก็คือกลัวว่าไอ้ฝ่ายค้าน ฝ่ายก้าวหน้าธนาธรปิยบุตรจะมาแซวเอาอะไรทำนองนี้แหละและทำให้ตัวเองจะถูกจับผิดอย่างโน้นอย่างนี้เรื่อยรวมทั้งเฟซบุ๊กของผม ไอ้ปลัดมณฑล นายหมวดเอกแกก็จับผิดเรื่อยมาเที่ยวโชว์อย่างเงี้ยตัวเองก็กลัวว่าคนจะเกลียดเพราะความจริงนะ แล้วจะมาทำอะไรผมจะมาฆ่าผมก็มาสิ วันนี้มันเรื่องจริงคุณไม่ตอบผมไม่เคารพพระราชกฤษฎีกา ว่าด้วยหลักเกณฑ์การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีไม่เคารพ พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินว่าด้วยธรรมาภิบาลไม่เคารพกฎหมายว่าด้วยป่าไม้ไปจับชาวบ้านไม่จับรีสอร์ทนายทุนไม่รื้อนายทุนไม่รื้อเคปพันวาไม่รื้อ18โครงการศิรินาถแต่ไปรื้อสวนยางพาราชาวบ้านสวนเงาะสวนทุเรียนหาว่าบุกรุกป่าสงวนมันไม่เสมอกันตามกฎหมายพอไม่เสมอกันตามกฎหมายมันก็คือ รัฐธรรมนูญใช้บังคับไม่ได้และตัวนายกรัฐมนตรีเองสาบานสัตย์ก็ไม่ครบตามมาตรา161ก็หาเรื่องบอกไอ้ตัวนี้ฆ่ามันเสียเลยอุ้มมันไปโยนแม่น้ำโขงเห็นหน้ามาแล้วมันไส้พูดมาก ปิดบล็อกมันเสียเลยไอ้เฟซบุ๊กไทยแลนด์ก็บ้าจี้ตามเป็นอุจจาระของเผด็จการไม่มีอำนาจไม่มีหน้าที่ไม่มีข้อกฎหมายมาอ้าง แล้วก็ไม่ดูอะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ มาตรา 63 รัฐต้องส่งเสริมสนับสนุนและให้ความรู้แก่ประชาชนถึงอันตรายที่เกิดจากการทุจริตและประพฤติมิชอบทั้งในภาครัฐและภาคเอกชนและจะได้มีมาตรการและกลไกที่มีประสิทธิภาพเพื่อป้องกันและกำจัดการทุจริตและประพฤติมิชอบดังกล่าวอย่างเข้มงวดรวมทั้งกลไกในการส่งเสริมให้ประชาชนรวมตัวกันเพื่อมีส่วนร่วมในการรณรงค์ให้ความรู้ต่อต้านหรือชี้เบาะแสโดยได้รับความคุ้มครองจากรัฐตามที่กฎหมายบัญญัติเห็นไหมครับเนี่ยแล้วได้รับการคุ้มครองที่ไหนอ่ะผมพูดความจริงมากๆไอ้ไม้หมดเอกปิดมันเลย แล้วก็ส่งฮัมวี่มาอุ้มมันไปโยนทะเลเสียเลยอย่างนี้ก็ถือว่า ผมยอมไม่ได้สวัสดีครับ